สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกันพลา Master Grade ตัวสุดท้ายของปี สองพันสิบหก นะครับ ที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนที่เป็นแฟนกันพลาได้ชมกันนะครับ ซึ่งเจ้ากันพลาที่ผมจะรีวิวให้ชมกันวันนี้ก็คือ Master Grade Psycho Zaku Ver.Ka จาก Gundam Thunderbolt นะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นกันพลาที่ผมคิดว่าหลายคนสนใจนะครับ เพราะว่าจากที่ผมจัดโหวตนะครับในเดือนธันวาคม กันพลาตัวไหนที่คุณอยากชมรีวิวมากที่สุดนะครับ ในเพจ Gunpla Builder by A ของผมนะครับ เจ้าตัวเนี้ยก็โอ้โหผลโหวต ท่วมท้นนะครับ หลายคนกระหน่ำมาเลยนะครับ ว่าอยากให้ผมจัดตัวนี้เพราะว่า <laughs> มันราคาแพงที่สุดนะครับ มารีวิวให้ชมกันจัดมาให้แล้วตามคำเรียกร้องนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือเจ้าท่อพลังงานบ้องข้าวหลามบั้งไฟพญานาคนะครับ ว่า โอ้โหมันพอต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่สมกับที่เราดูจากภาพในเว็บในหน้ากล่องหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยในคลิปรีวิวกันพลาตัวนี้ครับ Master Grade Psycho Zaku Ver.Ka Gundam Thunderbolt ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากการ แกะกล่อง Unboxing ก่อนเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับ กันพลาตัวนี้นะครับ ว้าว ก็เริ่มเทิมเลย ก็แน่นนะก็ สองสองแถวนะครับ อืมนี่ ดำมาเลยนะครับ ใหญ่ยาวดำเข้ม จะมีออกสีทองทองมาให้ด้วยนะครับ Yeah. Master Grade มีโครงในนะครับ แถม Action Base มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็น Action Base ขนาดใหญ่นะครับ ที่จะต่างจาก Action Base ที่แถมให้กับพวกกันพลา Master Grade ทั่วไปพอสมควรนะครับ ก็คือจะมีขนาดใหญ่กว่า ฐานมันจะกว้างกว่า เพราะว่ากันพลาตัวนี้เป็นกันพลาที่ที่ต้องรับน้ำหนักเยอะ โอ้โห แล้วดูสติกเกอร์ แผ่นเบอร์เริ่มนะครับ คือผมว่าตัวเนี้ยนะ ได้กล่องมาสะสมนี่ก็หรูแล้ว เพราะว่ากล่องมันเนี่ยขนาดใหญ่สวยนะครับ ใครมีตังค์หน่อยก็ไป ใส่กรอบได้เลยนะครับ โชว์เพื่อนบ้านที่มาเยี่ยมนะครับ ก็เทพอีกแบบนะครับสำหรับ กล่องกันพลา Psycho Zaku Master Grade ตัวนี้ คู่มือต่อแม่งหนามากนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นคู่มือที่ เอ่อ หนาเลยนะครับ อันนี้คือถุงนะครับ ถุงที่เอาไว้สวมเข้าไปตามข้อต่อต่างๆนะครับ ที่เป็นเอ่อเหมือนลักษณะของของ ยางที่ห่อหุ้มตัวตัว หุ่นยนต์นะครับ ก็ ของ Full Armor Gundam เนี่ย Ver.Ka Master Grade มันก็แถมมาให้นะครับ ตัวนี้มันก็แถมมาให้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือเป็นถุงขนาดยาวด้วย เพราะมันต้องเหมือนแบบ ท่อพลังงานเลยเนาะเออยาวๆ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใส่ลำบากขนาดไหนนะครับสำหรับการยัดถุงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้มันก็จะมี ไอ้นี่มาให้ด้วยเป็นสปริงนะครับสปริง เอ่อสปริงสองตัว Master Grade Psycho Zaku ตัวนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สามสิบห้า แผงนะครับ ก็ เยอะนะครับ แล้วก็มันเยอะขนาดไหน คือเยอะขนาดที่ หน้ากระดาษเนี่ย มันใส่รูปแผงไม่พอนะครับ ต้องไปต่อหน้าซองนะครับ ยื่นมาหน้าซอง ก็มีให้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ สามสิบห้า แผง นะครับ สติกเกอร์ก็อย่างที่ให้ดูไปแล้วก็คือ แผ่นเริ่มเลยนะครับ น่าจะเป็น decal น้ำนะเออแบบเดียวกับ Full Armor Gundam ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าตัว Full Armor Gundam Ver.Ka ที่เป็น Master Grade เนี่ย จากที่ผมติด decal ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้คุยกับหลายๆคนที่ที่ เขา message มาหาผมทางด้าน เพจนะครับ ก็คือ ผมว่า decal น้ำของของ Water Decal ของของ Master Grade Full Armor Gundam Ver.Ka เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันติดไม่ค่อยทนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ในแง่การผลิตมันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะเคสผมกับเคสหลายๆคนไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่า เจ้าเจ้าตัวเนี้ย Psycho Zaku เนี่ยมันจะติดแน่นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ก็เดี๋ยวต้องมาดูตอนที่ติด decal กันนะฮะ ไอท่อ ข้างหลังของของ Psycho Zaku ตัวเนี้ย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะ คือขนาดของมันน่ะ ผมว่ามันขนาดพอๆกับขวดเป๊ปซี่อ่ะ หรือว่าขวดโค้กอ่ะ ขนาด สิบเจ็ด บาทอ่ะ สิบหก สิบเจ็ด บาทอ่ะ ในเซเว่นน่ะ เออ ขวดประมาณนั้นเลย โครงในนะครับ เขียนว่า Master Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Zaku เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ Master Grade ตัวนี้แถม Pilot แบบ Pilot Built-in มาให้นะครับ Built-in ยังไงก็คือ มันไม่ได้มาเป็นตัวคนนะครับ แต่ว่ามันมาแบบ อ่า เป็นท่านั่งอยู่กับที่นั่งสำหรับบังคับหุ่นยนต์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อืม ผมเรียกแม่ง Pilot Built-in <laughs> เออ เห็นนะ นั่งอยู่ในยาน วิธีการติด Pilot ก็คือมันจะให้ใส่เข้าไปตรงช่วงหน้าอกด้านซ้ายนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะมีเดือยปุ่มๆนะครับ ให้เราสามารถเลื่อน เอ่อ ไปอย่างนี้ได้ ลงมาได้ นะครับ ซึ่ง พอเลื่อนแล้วเนี่ย เห็นป่ะ มันก็จะเห็นบานประตู เลื่อนปิด นะครับ แล้วก็เลื่อนเปิดปิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งพอเปิดแล้วเนี่ยข้างในก็จะเป็นคนขับอยู่ วิธีการ เอ่อใส่ถุงดำเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นยาวๆนะครับ อันนี้คือผมตัดออกมาแล้ว มันจะเป็นยาวเลยประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็ให้เราตัดครึ่ง นะครับ แล้วก็ ใช้ ตอนแรกคงต้องใช้คัตเตอร์นะ ใบมีดแหลมๆ แหวกมันก่อนเพราะว่า มันบางมากเลย เออผม ตอนทำมันแรกผมก็หาตรงกลางมันตั้งนาน ขยี้ตั้งนานไม่ออกที คือนึกสภาพถ้าใครเคย เคย เคยซื้อพวกถุงร้อนนะ แล้ว และหาปากถุงมันไม่เจอสักที อารมณ์เดียวกันนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เพราะว่ามัน รูเล็กด้วย ถึงขนาดต้องใช้อันนี้ อ่ะ ได้ละ นะครับ เสร็จแล้วก็ขยายออกอีกทีด้วย ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราอย่าพึ่ง เอาอย่างนี้มาแล้วเสียบเข้าไป อ่า ใน ในพลาสติกเลย เพราะว่ามันจะยาก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกมันจะงองอเห็นไหม มันจะมีความ อ่า มีช่วงที่งออยู่ มันจะเสียบลำบาก นะครับ ตอนที่ อ่า ยังอยู่ในไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย ให้เราทำการย่นก่อน อ่า ย่นเข้าไปอย่างนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องย่นข้างในมันอยู่ดี พอเสียบไปเราก็ย่นมันก่อนนะ มันจะได้เสียบเข้าไปง่ายๆ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆเสียบมันเข้าไป ปึ๊บ อ่า มันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า ค่อย ง่ายกว่าเสียบมันลงไปตรงๆ ในตัวพลาสติกเลย อ่า เห็นไหม ก็จะได้ละ แล้วเราก็ค่อยๆขยาย เย่ นี่คือวิธีใส่ถุงดำลงไป บนพลาสติกของ Psycho Zack ตัวนี้นะครับ ลูกเล่นของกันพลาตัวนี้หลายๆอย่างก็จะเหมือนกับตัว Master Grade Full Armor Gundam Ver.Ka นะครับ อย่างเช่น ตรงเท้าเนี่ย มันก็จะมีเหมือน เอ่อกรงเล็บที่เอาไว้ยื่น เอาไว้ยึดติดกับ สิ่งต่างๆที่ที่อยู่ในอวกาศได้นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวสีส้มนะครับ ก็เขี่ยให้มันยื่นขึ้นมาได้ เรียกกรงเล็บไม่รู้เรียกถูกป่ะ ดูฟังดูเท่เกินไปนะ อืม นะฮะ ก็เป็นเหมือนตะขอ เอาไว้เกี่ยวนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เกราะสามชิ้นตรงตรงส่วนของสเกิร์ตของไซโคซาคุเนี่ยฮะ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ทั้งสองด้านนะครับ มันจะเป็นพลาสติกสองชิ้นที่ยึดติดกันอยู่ก็คือไอชิ้นสีส้มนะครับ กับชิ้นสีแดงนะฮะ ซึ่งมันจะล็อกติดกับ เฟรมช่วงเอวอีกทีหนึ่ง ที่ผมจะบอกก็คือไอชิ้นสีแดงเนี่ยมันจะหลุดง่ายมากนะครับ ก็คือเวลาเราจะ จับเจ้ากันพลาเนี้ยจับ มันท่า action อะไรเงี้ย สีแดงก็จะบางทีมันจะหลุดออกมานะครับ อย่างอันเนี้ยผมก็ ใช้กาวติดแม่งเข้าไปเลยนะครับ จะได้ไม่เกิดความรำคาญนะครับ เวลา จับกันพลาดัดท่าทางอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูอาวุธที่แถมมากับ Master Grade Psycho Zaku Ver.Ka ตัวนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ โอ้โห อย่างกับเดินเข้ามาใน ร้านค้าอาวุธสงคราม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันพลาหนึ่งตัวที่แถมอาวุธมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เริ่มจากอันนี้เลย beam bazooka นะครับ ก็เป็นปืนสำหรับยิง beam นะครับ อันใหญ่ๆเลยก็คือใหญ่มากนะครับ ก็สูงเท่าตัวกันพลาเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็ เอ่อก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ก็จะออกเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็มี detail นิดๆหน่อยๆที่ เอ่อจะเรียกว่าไงก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ Giant Bazooka นะครับ ตัว Giant Bazooka เนี่ยก็จะแถมมาให้ด้วยกัน สามกระบอกนะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปคือหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็ เจ้าตัวเนี้ยจะติดที่ด้านหลังก็คือตรง Rocket Booster นะครับ ไอ้บ้องข้าวหลามของตัว Psycho Zaku ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็แถมมาให้ทั้งหมดสามอัน ไอ้กล้องตรงเนี้ยมันเปิดออกได้นะครับ เปิดออกมา ก็เป็นกระจกใสๆอยู่นะครับตรงนี้ ต่อมาก็คือ ขวาน นะครับ ก็ อาวุธของ Zaku เดิมอยู่แล้วก็มีมาให้สองอันนะครับ อันนี้ผมตัดเส้นแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ รายละเอียดก็ อย่างที่เห็นไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีนะครับ อันนี้คือมันมันเป็นของเดิมจาก Zaku สองจุดศูนย์ ได้แหละ ตัวขวานนะฮะ Zaku Machine Gun นะครับ ก็ ถือว่าเป็น signature ของ Zaku ไม่มีไม่ได้นะครับ รูปแบบก็ เอ่อ คือรูปแบบก็เดิมๆแหละ ถ้าใครถ้าใครจำ Zaku ได้ก็จะเห็นว่าอาวุธของ Machine Gun ของมันก็จะประมาณทรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็มีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ที่ตัวกระบอกปืนนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคนะครับ ก็มีมาให้สองอันนะครับ สองกระบอก ต่อมาก็คือ ระเบิด Sturmfaust นะครับ ก็มีมาให้สาม ลูกด้วยกันนะครับ เอาไว้ปาหัวคู่ต่อสู้นะครับ ปาไปแล้วก็ระเบิดตู้มนะครับ เป็น เอ่อ Rocket Grenade นะครับ ระเบิดมือสามอันนะครับ และนี่ก็คืออาวุธทั้งหมดที่แถมมากับ Master Grade Psycho Zaku Ver.Ka Thunderbolt ตัวนี้ สติกเกอร์ที่ต้องแปะนะครับ ดู ดู สามหน้ากระดาษเต็มๆ เห็นแล้วปวดตับเลยกู นี่เป็นฟอร์มตอนที่ผม ติด decal เข้าไปบนตัวของเจ้า Psycho Zaku แล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ติดครบ ทุกชิ้นนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ โหถ้าติดครบทุกชิ้นนี่ คงทำรีวิวไม่ทันนะครับ ก็เลยติดเฉพาะจุดที่มันเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็ จุดที่คิดว่าติดเข้าไปแล้วสวยนะครับ ให้กับบนกันพลาตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ยังเหลืออีกตั้งหลายแผ่นที่ผมยังไม่ได้ติดนะครับ แต่ว่า ภาพรวมเนี่ยตอนติด decal นะครับแล้วก็ติดเกราะเข้าไปที่ขาทั้งสองข้างแบบที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้แล้วก็คือมันสามารถติดเกราะเพิ่มเข้าไปได้เป็น armor นะครับก็จะมีฟอร์มรวมประมาณนี้ ตัว Rocket Booster ของ Psycho Zaku ตัวนี้ก็จะมีที่เป็นท่อใหญ่ๆอยู่ด้วยกันสามชิ้นนะครับก็จะเป็นเล็กสองแล้วก็ใหญ่หนึ่งอยู่ตรงกลางอันใหญ่จะอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้จะเป็น ติดข้างล่างนะครับ คือผมจะให้ดูว่ามัน รูปแบบจะประมาณนี้ก็คือจะให้เราเนี่ยเอาอาวุธที่แถมมากับตัว กันพลาเนี่ยติดเข้าไปกับตัว Rocket Booster นะครับอย่างอันนี้เป็นชิ้นข้างล่างมันก็จะให้เราติด Machine Gun เข้าไปสองอันข้างล่างนะครับแล้วก็ ด้านบนตรงเนี้ยก็ให้เราติดไอ้เจ้า Sturm Faust นะครับหรือว่าไอ้ ไอ้ Rocket Grenade เนี่ยเข้าไปสามชิ้นนะครับ แล้วเวลาเสียบเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็น backpack นะครับก็จะเสียบเข้ามันจะมีรูให้สองรูนะครับก็สำหรับเสียบอันเล็กสองรูนะครับอันนี้เสียบเข้าไปข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับ เปิดเรียบร้อย นะครับเอาละได้อันล่างละหนึ่ง ต่อจากอันล่างนะครับก็จะเป็นการติดไอตัวท่ออันใหญ่นะครับก็วิธีการติดก็คือตรงเนี้ย เป็นเหมือนข้อต่อนะครับเป็นเป็นก้านนะครับให้เราเสียบติดกับตัว ท่ออันใหญ่แล้วตรงนี้มันก็จะมีที่ยึดติดของมันอยู่นะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ติดหลวมๆนะผมว่าคือถ้าเขย่าแรงๆมันก็หลุดนะครับแต่ก็ถ้า ไม่ได้ไปขยับอะไรมันมากมายเป็นเป็นนิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็จะยึดติดของมันได้อยู่นะฮะจะมีที่หลุดง่ายหน่อยก็คือจะเป็นพวกปืน machine gun ที่อยู่ข้างล่างที่ข้อต่อมันจะหลวมๆหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ถือว่ายึดติดได้อยู่นะเออสำหรับไอ้ท่ออันใหญ่เนี่ยขนาดผมถืออย่างเงี้ยเขย่าก็ไม่หลุดนะครับก็แน่นดีนะครับตัว Rocket Booster นะครับของของ Psycho Zaku ที่ผมต่อเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับข้างบนก็จะเป็นท่ออันสุดท้ายที่ผมติดเพิ่มเข้าไปนะครับซึ่งท่ออันบนเนี่ยมันก็จะเอาไว้แขวน Giant Bazooka สามกระบอกนะครับผมก็ติด decal ไปแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะว่ามันเยอะมากนะครับถ้าติดหมดนี่โอ้โหสงสัย เวลาไม่พอ <laughs> ก็คือก็ยาวเลยเพราะว่าไอ้ไอเนี่ยมันก็โอ้โหเท่าไหร่อ่ะผมว่าเกือบสามสิบเซนแล้วมั้งใช่ไหมอ่ะลองไม้บรรทัดวัด ถ้าวัดตัวกระบอกใหญ่จริงๆประมาณยี่สิบแปดเซนก็คือแต่ว่าถ้าวัดความยาวทั้งหมดจากตรงนี้โอ้โหผมว่าเกินสามสิบเซนนะได้ประมาณเกือบสี่สิบได้นะฮะในขณะที่ความสูงของไซโคซาคุเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสิบเก้า สิบเก้าครึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นกันพลาที่ตัวสูงเลยทีเดียวนะครับยิ่งมาต่อรวมกับ ตัว Rocket Booster อันใหญ่ๆนี่แล้วยิ่งทำให้กันพลาเซตเนี้ยนะครับไอ ไซโคซาคุ Ver.Ka เซตเนี้ยก็ยิ่งดูอลังการมากยิ่งขึ้น ตรงอันนี้มันจะเป็นเดือยนะครับเอาไว้เสียบเข้าข้างหลังตัวซาคุนะครับมันก็จะมีรูอยู่สองรูตรงนี้นะครับให้เราเสียบเข้าไปนะครับแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นที่ล็อกนะครับ เป็นที่ล็อกให้เราสามารถเลื่อนได้ อ่ะ พอเลื่อนไอ้เดือยตรงนี้มันจะมีเดือยนิดนึง มันก็จะ มีการขยับนะครับ ให้มันให้ตัวล็อกมันหมุน มันหมุน ง้างขึ้นไปข้างบน ก็คือมันจะล็อกให้ติดอยู่กับด้านหลังนะครับ ไม่ให้หลุดง่ายไปหน่อย อะไรประมาณนั้น อ่ะ วิธีติดก็ เสียบให้ดูเลย เอ่อ ไม่ต้องถามเลยว่าจะจะอยู่หรือเปล่า โอ้ย เอาละ ไปละ เออ นะครับ ล็อก ขึ้นไปแล้วก็ล็อก นะครับ อันนี้เป็นที่ค้ำ แถมมาให้ นะครับ เดี๋ยวค้ำไม่ตรงไหน เออ อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห อลังการงานสร้างน่าดู สำหรับความยากง่ายในการต่อกันพลาตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่อยากอะไรนะ เออ ก็คือมันเป็นกันพลาที่ถึงแม้มันเป็น Master Grade นะครับ แต่ว่าผมว่าการต่อมันก็ไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแต่ เอ่อ มันใช้เวลานานในการต่อ เพราะว่าคือชิ้นส่วนมันเยอะไง แล้วก็ คือมันนอกจากตัวกันพลาแล้วเนี่ย มันก็ยังจะมี booster อันใหญ่ๆอีกใช่ไหม ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ก็คือรายละเอียดมันจะซับซ้อน แต่จริงๆรายละเอียดที่ซับซ้อนจริงๆอ่ะคือปืนมากกว่านะครับ คือเวลาเราเห็นอย่างเงี้ย พอเอาปืนหลายๆกระบอก พวกอาวุธอะไรเนี่ยเข้าไปติดกับตัว booster rocket ข้างหลังแล้วเนี่ย ไอ้ rocket booster เนี่ย มันก็ทำให้ดูเหมือนแบบเออมี detail เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัว rocket booster จริงๆอ่ะ มันก็มีแค่ไอ้กระบอกดำๆสามกระบอกอ่ะ สีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าที่ดูเหมือนมันเยอะๆก็เพราะว่าติดปืนเข้าไปนะครับ พอติดปืนเข้าไปปุ๊บ โอ้ ดูเยอะเลยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็จะมี backpack นะครับ ตรงนี้จะเป็นแขนกลที่สามารถดึงยืดออกมาได้นะครับ ก็จะมีสองข้างเลยนะครับ ตัว รายละเอียดอื่นๆบนตัวกันพลาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ไซโคซาคุตัวนี้ก็ base มาจาก Zaku สองนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลงรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเข้าไปใหม่ให้มันดูเท่ดูดีขึ้นนะครับ เพื่อให้มันสมกับความที่เป็น เอ่อเอาแบบมาจาก Gundam Thunderbolt ซึ่งเป็นแอนิเมชัน แล้วก็การ์ตูนของ Gundam ภาคใหม่นะฮะที่กำลังฉายกันทางทีวี แล้วก็มีเป็น การ์ตูนมังงะอยู่ในเวลานี้นะครับ จุดขยับของ กันพลาตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับ ก็ธรรมดาก็ถือว่าขยับได้ในระดับที่ Master Grade ทำได้นะครับ แล้วก็ในแบบที่ ตัว Zaku ทำได้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายนักนะครับ ขาก็ช่วงฝ่าเท้าก็แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับ ช่วงข้อมือ ก็ขยับได้ปกตินะครับ มุมธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่มันยืดหยุ่นอะไรมากมายนัก ตัวมือของ Zaku เนี่ยก็แถมมาให้สองแบบก็คือเป็นมือแบบที่ขยับ นิ้วโป้งได้แล้วก็สี่นิ้วนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรเลย เพราะเป็นมือแบบที่หล่อแข็งมาเลยนะครับ มีสองแบบก็คือมือสำหรับเอาไว้ล็อกกับปืนหรือว่าอาวุธกับมือที่เป็นแบบกำหมัดนะครับ เจ้าตัวนี้พอติดสติกเกอร์ไปแล้วเนี่ย decal น้ำเข้าไปแล้วเนี่ยก็ถือว่า ก็ดูดีขึ้นนะ ก็คือ ดูมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าตัวสติกเกอร์มันก็ช่วยเพิ่ม detail เพิ่มรายละเอียดอะไรเข้าไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเจ้า decal น้ำที่ผมเจอเนี่ยก็คือมันจะ อืมจะว่ายังไงอ่ะผมรู้สึกว่ามันหลุดง่ายนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมผม คือผมพอแปะเสร็จแล้วผมต้องมา จับมันขยับท่าทางเพื่อถ่ายทำรีวิวด้วยนะครับ ก็เลยบางทีไปโดนมันแล้วเนี่ยก็รู้สึกเอ้ยทำไมมันหลุดออกมาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องเอาน้ำลูบๆแปะใหม่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่จะซื้อเจ้าตัวนี้มาต่อก็ระวังเรื่องการแปะ decal น้ำหน่อยละกัน แล้วก็ เอ่อเป็นจุดหนึ่งที่เสียเวลานานมากนะครับ เพราะว่า decal มันเยอะนะครับ ส่วนไอ้ถุงดำเนี่ยก็ ก็ใส่ลำบากนะครับ มันกลายเป็นว่ากันพลาตัวเนี้ย การต่อเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ แต่ความยากเนี่ยคือการใส่ถุงและติด decal เออ มันประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับ ไซโค Zaku ตัวนี้ อ่ะ เนี่ยแหละ ใหญ่ไหม อันนี้คือติด Action Base เข้าไปที่ด้านท้ายของ Backpack แล้วนะครับ มันก็จะแขวนตัวกันพลาให้ลอยเอาไว้นะครับ ซึ่ง มันจะดีต่อการจัดท่านะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมลองปล่อยให้มันยืนอยู่เฉยๆแล้วนะครับ แล้วก็พอจับมันดัดท่าทางอะไรเงี้ย ปรากฏว่าขาถ่างเลยนะครับ เพราะว่ามัน แบกน้ำหนักของเจ้า ไอ้ backpack แล้วก็ rocket booster ข้างหลังที่ใหญ่ยักษ์นี่ไม่ไหวนะครับ เอ่อเพราะว่าจริงๆผมว่ามันไม่หนักหรอก แต่ว่ามันมันมันมี มันโน้มถ่วงจนทำให้ตัวกันพลามันเสียสมดุลนะฮะ เรื่องข้อต่อเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ที่ผมอยากจะ ทดสอบให้ดูนิดหนึ่งก็คือไอเนี่ยมันจะเป็น beam bazooka นะครับ ก็คือผมจะบอกว่า ข้อต่อแขนน่ะมันยกไอ้บาซูก้าเนี่ยไม่ไหวหรอกนะ ก็คือปล่อยเนี่ยก็ หล่นละนะครับ เพราะว่าตัวบาซูก้ามันหนักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขวานหรือว่าเป็น machine gun นะครับ แล้วก็ rocket อะไรเล็กๆเนี่ยถือได้นะครับ แต่ว่า beam bazooka นี่เลิกหวังว่าจะถือแล้วค้างไว้ได้เลยนะครับ ปล่อยก็ร่วงแล้ว สำหรับ Master Grade Psycho Zaku Ver.Ka Gundam Thunderbolt ตัวเนี้ย ถ้าให้ผมบอกความรู้สึก อืม จริงๆผมเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าผมชอบหรือไม่ชอบมันนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ เฮ้ย กับราคา สามพัน นิดๆที่ต้องจ่ายไปเนี่ย เราได้แบบว่ากันพลาเซต เออ ผมเรียกว่ามันเป็นเซตเลยนะ เพราะว่ามันมีตัว เอ่อ กันพลาแล้วก็มีไอ้ booster ข้างหลังใหญ่ๆนี่มาให้ด้วยนะครับ คือกันพลาเซตเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มนะ เออ ก็คือมันดูอลังการอ่ะ มันดูใหญ่ big คือสำหรับคนที่เฮ้ยอยากได้กันพลาสักตัวหนึ่งไปตั้งโชว์แล้วแบบอยากให้มันมีความอลังการแบบ มันคล้ายๆกับ ตอนที่เอ่อใครอยากสะสมยานแม่ เพราะมันดูใหญ่ใช่ป่ะ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเซตเนี้ยก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ไอ้ Rocket Booster ข้างหลังนี่มันให้อารมณ์ความรู้สึกของความแบบ เอ่อใหญ่ยักษ์อลังการมากนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าใครที่มีเงินอยู่ สามพัน เนี่ย และอยากได้กันพลาที่ตอบโจทย์นั้นนะ คุณซื้อตัวนี้ไปได้เลยนะครับ กล่องเนี้ยให้คุณได้แน่นะครับ ทั้งกันพลาที่เอ่อค่อนข้างมีความสมบูรณ์สวยงามในตัวของมันเองนะครับ อาวุธที่แถมมาให้ จะเรียกไงอ่ะ คือเยอะแยะตะแป๊ะไก่อ่ะนะครับ แล้วก็พอมาติดเข้ากับตัว Rocket Booster ข้างหลังเนี่ย ก็ยิ่งดูแบบว่าทำให้ detail มันมีความสลับซับซ้อนดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ขนาดผมยังติด decal ไม่ครบนะ ถ้าติดครบจะสวยกว่านี้อีกนะครับ สำหรับใครที่อยากทำสีนะครับ และคิดว่าตัวเองเป็นคนขยันพอก็เชิญได้เลยนะครับ เพราะว่าผมว่าตัวนี้คุณทำสีมันแน่นอน เพราะว่า รายละเอียดแม่งเยอะมากอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นกันพลาอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า อ่าก็สวยมั้งในสายตาผมนะเออแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ ผมมากที่สุดก็คือความคุ้มค่านะครับ กับราคา สามพัน นิดๆนะครับ ที่ซื้อมันมาต่อและตั้งโชว์นะครับสำหรับ Psycho Zaku Ver.Ka Gundam Thunderbolt ตัวนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปรีวิวกันพลาของผมในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อกันพลาตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับ ก็คิดว่า อพอดูคลิปนี้จบก็น่าจะช่วยนะครับเป็นข้อมูลให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกคนที่ เข้ามาชมคลิปผมบ่อยๆนะครับ แล้วก็ติดตามเพจกันพลา Builder by A ของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปรีวิวกันพลาของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถกด subscribe นะครับที่ปุ่มสีแดงๆใน YouTube ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ ติดตามอัปเดตข่าวสารแล้วก็คลิปรีวิวกันพลาใหม่ๆของผมได้เรื่อยๆนะครับที่ Channel YouTube เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปรีวิวกันพลาตัวต่อไปนะครับ ก็มารอชมแล้วกันว่าตัวต่อไปที่ผมจะนำมารีวิวให้ชมกันนั้นจะเป็นตัวอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ